แรงเลย โอ้มีแต่คันแรงๆ เดก้า195นี่ เออลื่น โอ้รถไถก็แรงครับ โอ้โหโอ้
โอ้ยลูกพี่ก็แรงจังวะ โอ้ พี่ก็แรงอยู่ดีวะ ไอ้ลูกพี่เลย
โอ้ โอ้ ของแท้ โอ้ของแท้โอ้ โอ้ ของแท้เลย นี่ของแท้เห็นว่าใส่สบงแล้วทรงพลัง ใส่สบงแล้วทรงพลังอ่ะโอ้อย่างของแท้ มาคันในจะต่อไป มาเมกาคันนี้ครับ เสียแมว ดุยท่อสิ่ง โอ้ ฝากถึง FC ช่างดุยด้วยเด้อ ไผบาบ่ดังมาฟังเบิง โอ้3 นิ้วครึ่ง โอ้ปลาย4 นิ้วเลย ไหนไม่โค้มากล อ่ะ เฮ้ย เจโดอีกแล้วงานนี้ อ้าวอย่านัดครับ เอ้า ไม่รู้จะดูคันไหนครับ โอเคครับ โอ้ เด็กกามันนอกครับ นี่ ของแท้นี่ โอ้เด็กกาแหงครับวะ แบบจำรีบเลยเสียนัด โอ้ ปอทวีสับ โอ้มีแต่รถเหรอ เบาได้เบาเบาได้เบา เจรดา เบาได้เบา โอ้ นี่ นี่ โอ้ วู้แต่ละคัน ที่เด็ดโพนทราย โอ้ สายพันธุ์ยังร้องขอชีวิตเลย เดี๋ยวดูหน้าพี่ชายก่อนครับ ไอ้ดีครับ คือบอกไอ้เบิร์ดขี่ค่อยๆใส่เต็มตีนเลย ของแท้ของแท้เสียโตครับ เสียโตสั่งการครับ อ๋อ พี่ชายสั่งการเอง อยากดูพี่ใหญ่ไปดูพี่ใหญ่ดีกว่า โอ้ พี่ใหญ่ครับ เท คนเดียวเลยครับ อ่ะ10 ล้อก็มาครับ360ครับ ผมมาสุโอ้คนสูงกว่าซัดโกเบ140ครับ โอ้ โอ้เป็นติดลมเถอะคน เอาเลยครับ เอามันเอาเลยเอามันเอา โอ้เจทีทัก ลั่นบ่ท่อนี่ โอ้ อยากลั่นต้องไปหาช่างดุยเด้อ อ่ะ360ครับ อ่ะ เทง่ายครับ พอพี่ ปอป่านครับ ปอเจริญพืชผล หินครับ ใส่หินมาเต็มลำครับ โอ้ ใครทำล้อให้นี่ นี่ โอ้เสียงทอกันสุดโคตร เบิร์นรถนังอ่ะ โอ้เท่าแก่น้อยครับพันล้านนะ โอ้ โอ้ เอ้ย
ไส้ไหมเดี๋ยวพอดี
ฮะ ให้ทำท่อให้เนี่ย เรียนหน้า สูตรผีบอกนะ
นี่ผู้เห็นนะผู้นี้เลย
สูตรผีบอกสูตรผีบอก นี่ โอ้มีเสื้อให้ด้วยครับ มีเสื้อให้ด้วยโอ้ นี่ครับผู้ใหญ่ใจดีครับนี่หลักๆเลยนี่ข้างเราเลย ข้างเราเลย ข้าง
มีแต่คนให้ทำแต่คอนเทนต์
ฮะ
มีแต่คนให้ทำแต่คอนเทนต์
โนคอนเทนต์ คอนเทนต์มาเต็ม คอนเทนต์มาเต็มเลย
อยากลองขับสิบล้อได้ไหม
ฮะ
สิบล้อได้ไหม
ต้องถามเขาแล้ว เอาแต่ละคัน เอ๊ะโดนัทไปขับรถไถดีกว่ามั้ง
นี่อยากให้น้องนี่ครับนี่
เนี่ยวะ
ขอได้ไหมขอหน่อย
ขอขับรถไถวะ
ได้ขับรถไถเลย
เอารถไถเดี๋ยวขอให้ เดี๋ยวขอให้
ไอ้ว่าจะขอให้เร็วๆ
เอากำลังเทครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ไปครับขอบคุณครับ